หนูคือหนึ่งในนั้นที่เจ็บปวดกับอดีตอย่างที่ครูบอกเลยค่ะ พยายามคิดแต่สิ่งดีๆ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เริ่มนะคะ เริ่มฝึกใหม่ หลายๆท่านที่ inbox หาครูก็เจ็บปวดกับเรื่องของความรัก เจ็บปวดกับเรื่องของเพื่อนรัก เจ็บปวดกับเรื่องของการเงินในอดีตที่ผ่านมา หลายๆท่านเป็นแบบนั้น แต่จงรู้ไว้เถอะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะไม่ได้ทำให้ตัวเราที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ดีขึ้น เขามีแต่จะฉุดรั้งตัวเราให้กลับไปเป็นคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะการที่เราคิดแต่เรื่องเดิมๆ เศร้าอยู่กับเรื่องเดิมๆ เป็นการส่งสภาวะไปยังจักรวาลทั้งสิ้น เป็นการยืนยันกับจักรวาลว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ ส่งมาอีกนะ ส่งมาอีก ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันนี้แหละ ปูทางอนาคตของเราใหม่ด้วยความคิดของเราในปัจจุบันเราอยากให้สิ่งไหนเกิดขึ้นกับตัวเรา เริ่มเปลี่ยนความคิดใช้กฎแห่งการแทนที่ด้วยเรื่องราวดีๆ ภาพดีๆ สิ่งเหล่านั้นที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดทำให้เรารู้สึกเศร้าหมองไม่อยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปทั้งหมดทั้งสิ้น รวมถึงท่านที่ทำให้เกิดเหตุแห่งทุกข์ก็ไม่อยู่แล้ว ดับสิ้นไปแล้วณตั้งแต่ตอนที่เกิดขึ้น เหลือไว้แค่ระดับความคิดของเราที่ตกค้างอยู่ในสมองเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจงรู้เท่าทันความคิดของตัวเอง มาอีกแล้วนะเจ้าความคิดลบ เธอจะเข้ามาทำให้พลังงานของฉันต่ำลงใช่ไหม ต่อสู้เลยใช้กฎแห่งการแทนที่พลิกชีวิตของตัวเอง เปลี่ยนไปคิดเรื่องราวดีๆ แล้วเรื่องราวดีๆนี่แหละจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ ในตอนที่เราใช้กฎแห่งการแทนที่ด้วยเรื่องราวดีๆ ภาพดีๆ นั่นเป็นการส่งสภาวะเหมือนกัน ส่งสภาวะไปว่าฉันยืนยันกับจักรวาล ว่าฉันปรารถนาสิ่งสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นกับตัวฉัน เกิดเป็นการหนุนนำส่งสภาวะนั้นมาให้เรารู้สึกจริงๆในโลกมายาสรรสร้างให้เกิดเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คน เราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆณวันนั้นที่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะสำหรับตัวเราและจักรวาล เราจะดึงดูดสิ่งดีๆ ผู้คนดีๆเข้ามาหนุนนำให้เราได้ใช้ชีวิตตามความคิดที่เราได้ส่งไปก่อนหน้านี้ เราส่งภาพดีๆ แบบไหนไปหรอ พลังงานดีๆอย่างไร สภาวะดีๆแบบไหนไปหรอ นั่นแหละ อนาคตเราจะได้ใช้ชีวิตแบบนั้น เพราะมนุษย์เป็นผลพวงแห่งความคิดตน เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่เศร้าหรือนอยกับเรื่องในอดีตเลย ไม่มีอยู่จริงจบไปแล้ว ทุกอย่างคงไว้แค่ในความคิดอยู่ในระดับความคิดเท่านั้น จงรู้เท่าทัน ครูเข้าใจเพราะว่าครูเป็นคนคนนั้นมาแล้วทุกคนครูทุกข์มานักต่อนักแล้วในอดีต แต่พอหลุดมาได้เนี่ยโอ้โห ทุกคนฉันเข้าใจแล้วว่าความทุกข์ไม่มีอยู่จริง พอเริ่มที่จะแทนที่ด้วยภาพดีๆ เรื่องราวดีๆ การดำเนินชีวิตไปในแต่ละวัน กลายเป็นว่าได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เพราะว่าพลังงานเราสูงขึ้น เราคิดแต่เรื่องราวดีๆในแต่ละวันพลังงานยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เจอแต่คนดีๆก็ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ยังคงอยู่กับเรื่องราวในอดีตออกมานะคะ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่ว่าใช้กฎแห่งการแทนที่ โอเคไหม